ใจของพวกเราทุกคนนะครับ ก็ พี่เล่นกีตาร์พี่อยากเป็นนักดนตรีก็เพราะพี่แหลมเนี่ยตั้งแต่สมัย ขาสั้นแล้วไปเกาะเวทีดูพี่แหลมตั้งแต่อุเทน วันนี้ก็ เป็นอีกวันหนึ่งนะครับ ที่เรา มาร่วมอวยพร ขอให้พี่แหลมมีความสุข อยู่กับพวกเรานานๆ
ปีนี้ก็กลับมาจัดอีกครั้งหนึ่งของพี่แหลมงาน เป็นไงบ้าง
วันที่ 24
เดี๋ยวจะมีคอนเสิร์ต
อาจจะมีคอนเสิร์ตที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทรา เชิญชวนด้วย
วันนั้นจะมีใครบ้างคะ
โอ้เยอะแยะครับเนี่ยศิลปินเยอะแยะ
ได้เลยนะเป็นท่านเนื้อหัวหน้าเชิญเลย
ครับ
ทานไปทานไปด้วยอะไรอะไร ทาน
พี่แหลมพูดอะไร พูดได้เลยครับ
ขอบคุณทุกคนนะครับที่ ขอปลื้มใจมากเลย
พ่ อพูดได้เลย
ใจมากๆนะครับ ขอให้ทุกคนเจริญ มีแต่สมบัติมานะครับ
เฮ้ยบอกมันอย่า
อายุมั่นขวัญยืนนะครับ
เฮ้ย
ไม่เจ็บไม่ไข้นะครับสวัสดีครับ
นกบอกมันอย่าเพิ่งเล่นไอ้เหี้ย
ป่าไม่พูดเหรอ
โอ้ยมีลง
พ่อพูดขอบคุณทุกคนหน่อย ขอบคุณทุกคน
ก็ขอขอบคุณทุกคนนะครับที่มาวันนี้ โดยเฉพาะพี่แอนนะครับ
ได้ยินไหม
อีกทีนึงพี่ขออีกทีนึงครับพี่
ขอเย็นพูด
ขอบคุณทุกคนอีกรอบครับพี่
ขอบคุณทุกคนใหม่ พ่อ
เดี๋ยวน้องแนทกล่าวนิดนึงน้องแนทพูดหน่อย
พ่อให้หนูพูดแทนโอเคค่ะหนูก็อยากกลับขอบคุณพี่ๆศิลปินทุกๆท่านนะคะขอบคุณจากใจจริงๆค่ะที่ทุกคนทำเพื่อพ่อด้วยความรักตลอดมานะคะก็ไม่รู้จะพูดคำไหนที่จะแทนคำขอบคุณได้แต่ว่าหนูรับรู้ได้ว่าพ่อมีความสุขแล้วก็ซึ้งใจมากๆเลยค่ะก็ขอบคุณค่ะ
อ่ะลูกพี่พูดใส่ไมค์พี่ได้มั่นใจไมค์เนี่ยมันเก็บเสียงเร็วพี่วางไว้ไม่เป็นไรครับ
พ่อพูดดังๆเลย
ครับ
แค่นี้เลยได้แค่
เอาละครับวันนี้ปู่แดงนะครับผู้บุกเบิกพัทยาก็มาด้วยกันนะฮะนี่นะครับรุ่นแรกๆปู่แดง นี่นะครับปกติรุ่นแรกๆของพัทยานะฮะ และวันนี้ครับพี่โอ พี่เบิร์ดลูกศิษย์พี่ชออ้น และทุกๆคนครับร่วมแสดงความยินดี Happy Birthday to you ขอบคุณพี่สื่อทุกคนนะ
พี่นกฝากคอนเส
อย่าลืมนะครับวันที่ 24 นี้วันอาทิตย์ครับ วันที่ 24 นี้จะมีคอนเสิร์ตที่โรงเบียร์เยอรมันตะวันแดงรามอินทรา นำทีมโดย โกโอลาโป่งหินเหล็กไฟ นะฮะพี่เสือธนพลแท็กซี่ พี่กบแท็กซี่พี่อีกบไฟ นะครับแล้วก็ยังมี
ไว้น้องเซเว่น
ชาวต้นตะวันช้างไวนอตเซเว่น เชิญแล้วพี่แอดติดงานจะถาม
แล้วก็ยูโรเม
อยู่ว่าเมย์ด้วยและพี่กิติกิเตอร์ปืนนะฮะ
เตโบ กีตาร์ปืน
เราไปอยู่ที่นู่นนะครับ แล้วก็แบ็คเฮดนะครับปูแบ็คเฮด
ผูกประเทศ
บัตร300 บาท ชัดๆเรามอบเป็นกองทุนนะฮะมอบให้พี่แหลมเป็นน้ำใจมอบให้พี่แหลมนะครับ
ไม่หักค่าใช้จ่ายใดๆทั้งสิ้น
ไม่หักครับผม
เราก็ให้เป็นกองทุนให้พี่แหลม
แล้ววันนั้นจะมีของขวัญพิเศษจากพี่แหลมมอบให้ทุกคนนะครับวันนี้ขอผ้าแดงครับผ้าแดงประจำปีทุกปีจัดงานวันเกิดต้องมีผ้าแดงแบบนี้นะฮะ เอามาเยอะๆเลยนะครับมอบให้ศิลปินเป็นของที่ระลึก มอบให้พี่แอดครับ
วันอาทิตย์ที่ 24 นะครับถ้า ท่านใดอยู่กรุงเทพนะครับ
พี่แหลมจะมอบให้กับพี่แอดนะครับ เป็นคนแรกแล้วพี่แหลมจะมอบให้กับทุกศิลปินทุกคนที่มาวันนี้ครับ พี่แหลมเชิญครับให้พี่ชอนะฮะ นี่นะครับของหายาก
ปูแดงปูแดง
1 ปีจะมี1 ครั้ง
โอเค
และจะพิมพ์เพียง99 ผืนเท่านั้น นะครับโอ้โหพี่แอดเอาใส่เลยครับ อย่างเลยครับพี่สุดยอด
ได้เลยครับ
โอ้โห
ดูโอเคดูโอเคครับรับของ
โอเมแจกทุกคนครับแจกทุกคน ศิลปินทุกคนต้องแจกใจ
โรเบิร์ต
พี่โรเบิร์ตการลูกศิษย์ผมก็หัวแหวน พี่โอโอลาพบใจ
พี่เต๋าพี่เต๋า
ไปแล้ว
เต๋าเต๋า
เอาพี่หมูพี่หมู พี่หมูคาไร พี่เต๋าสเวตล็อก พี่เต๋าสเวตล็อกพี่บ๊อบลาวา ดูเมย์ได้แล้วนะฮะ
พี่หมูเชิญครับพี่หมูเชิญครับ
หลังจากเมื่อบนเวทีแล้วจะไม่มีแจกแล้วนะครับ
รับของชำร่วยครับ
ผมจะเก็บไปขายแล้วนะครับ เอาแล้วพี่เต๋ามาแล้วไปแล้วนะขอบคุณทุกคนนะ พี่โอลานและ แฟนพี่หมู
พี่หมูคาราโย
หมูคาไลหมูคาไลใส่เลยเปล่าใส่เลยเปล่า
ถ้ารับแล้วขยับให้ผมนิดนึงครับขยับให้ผมนิดนึง
พี่อ๋อยครับพี่เอ็กครับ
ครับผมครับ
พี่โรเบิร์ต รับไปยังรับไปแล้ว รับ พี่เอกฮอตทูน่าเจ้าของร้าน ไม่มีใครรู้นี่ว่าเด็กเสิร์ฟนะครับเจ้าของร้าน ลักษณะใกล้เคียงพนักงาน พี่แหลมเล่นอยู่ที่นี่10 กว่าปีนะฮะ
บ๊อบนาวาครับ
หยุดวันไหนก็ได้เล่นวันไหนก็ได้เจ้าของร้านนโยบายใหม่พี่บ๊อบนักร้องปูนครับพี่โตโต้เร็วครับพี่ไทยเร็วเร็วเร็วอย่าช้า
ใครอยู่ตรงนี้
เลยตรงนี้นี่ครับคีย์บอร์ดประจำตัวพี่เบิ้ม
ศิลปิน เพราะว่า วันนี้พี่น้องครับ
ฮะ
วันนี้ผมยังมีศิลปิน
ไปเร็วรับเร็วรับเร็ว
อีกมากมายนะครับ
แจกทุกคนแจกทุกคนแจกทุกคนเร็วพี่ไทยครับมือคีย์บอร์ดครับป๋า ให้เขาดู เป็นไงไม่คุ้นหน้าไม่ให้ด้วยนะเนี่ย ไปพี่เบิ้ม
โตรับฝั่งนู้นเลยโตโต้รับฝั่งนู้นเลย
พี่โตโต้
โตโต้รับฝั่งนู้นเลย
มือเบส พี่ป๊อปพี่ป๊อปมือกลองเร็วปั๊มมาเร็วเร็ว เลยตรงนี้ไปแล้วกลายเป็น400แล้วนะ
รับของ ชำร่วยเหมือนรับของ ศักดิ์สิทธิ์จากครูบาอาจารย์นะครับ พี่แหลมนี่เปรียบเสมือนเป็นครูบาอาจารย์ของนักดนตรี นะครับ
ขอเชิญประธาน
ทุ กท่าน
บางลีครับ ท่านประธาน ท่านประธาน ท่านประธานเชิญครับ นี่ครับนี่ต้นกำเนิด ต้นกำเนิดของสองล้อผู้ยิ่งใหญ่ครับ บุรพาไบวีพัทยา ประธานบุรพาไบวีพัทยามาแล้วนะ รับกันแล้วนะฮะ ท่านที่อยากได้ครับวันนี้เหลือเท่าไหร่ขายเท่านั้นหมดแล้วหมดเลยนะครับ พี่เค พี่เคไมโคร ผืนละ4ฮะพี่ยังไม่ได้เหรอ เอาพี่เองนะ เอาตัวเองยังไม่ได้เอาใส่ซะ เพราะงั้น ฮะ คุณใจขอซื้อ2 ผืนเดี๋ยวดู ผืน50,000เลยครับได้เลยครับปรบมือให้เลยครับคุณใจจะให้ผืน50,000อ่ะเดี๋ยวขอเชิญล้อเล่นล้อเล่นพี่น้องครับวันนี้ต้องขอขอบคุณนะครับขอเชิญวงดนตรีชุดต่อไป